ยังมึงยังไม่หยุด ถ้ามึงยังไม่หยุดกูจะร้องไห้แล้วนะ คำว่าอื้อของมึงอะกูเกลียดมากคำว่าอื้อมึงหยุดเถอะกูขอร้อง มึงจะอื้ออีกนักหนาไหมกูรำคาญกูดูมึงจนเบื่อหน่ายแล้วไอ้คำว่าอื้อ
ให้หมด ผมว่า เป็นคนหนึ่งที่ช่วยอ่ะ ช่วยมันหมดไปไง
ด้วยด้วยวิธีไหนพี่
เสพไง
อ๋อวิธีเสพแล้วเราโยนทิ้งเงี้ยได้ไหม
ทิ้งไม่ได้เสียดายลงทุนแล้ว
อ๋อ แล้วแล้วนี่
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่แอบแฝงด้วยคำหยาบ น้องๆที่รับชมควรมีวิจารณญาณในการรับชม หรือจักรยานที่คุ้นเคย และควรให้พ่อแม่มานั่งชมด้วยนะจ๊ะ ไอ้ควาย เอาแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง PowerMoza Gaming นะครับ โอเค จากที่เราห่างหายจาก Ro-Ghoul มานานแสนที่จะนานได้นะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาอยู่กับ อี พี ที่ห้าแล้วครับ เย้ โอเค วันนี้ อี พี ที่ห้าเราจะมาทำเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมครับ น้องๆเคยสงสัยหรือเปล่าว่า ทำไมพี่เปลี่ยนเสื้อ โอเค อาจจะเห็นพี่ใส่เสื้อตัวนี้ ถ้าอยากได้เสื้อ อ่า อย่าพี่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน โอเค พี่ก็จะทำการเขียนเป็นเด็กใหม่นะครับ เพื่อ ไปกวน ไปกวนเด็กใหม่อีกทีฮะ เออ ก็คือไปเกรียนนั่นแหละ พูดง่ายๆ โอเค อ่า มันจะไม่เนียนฮะ ให้เราถอดหน้ากาก อ่า แล้วก็ ซ่อน เอ่อ ซ่อน ยังไงวะ จากที่ไม่ได้เล่นนาน อ่า แล้วก็ทรงผมนะฮะ อ่า โอเค แล้วก็ใช่โลโก้ เอาออก โอเค ตอนนี้ แล้วก็เฟี้ยวฟ้าวมาม่าเผานะครับ โอเค จะไปเกียนฉบับแบบไหน ไปรับชมครับ ก็ไปรับชมกันเลย เย้ เอาล่ะทุกคน ทุกคนเห็นด้านหน้าไหมครับ อ่า นั่นแหละ มันมีพวกทากิอะไรเต็มเลย อ่า โอเค ผมจะเกรียนเป็นเด็กใหม่นะฮะ แกล้งๆเดินไปหาเขาแล้วกัน เราจะดูปฏิกิริยาเขาว่า จะเป็นไง ถ้ามีผู้เล่นใหม่เดินเข้าไปหาเขา โอเคแล้วกัน เดิน แล้วก็เดิน เดิน แล้วก็เดิน แล้วก็เดิน เดินกวนประสาทหน่อย เออ รอบตัวแบบหมุน หมุน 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 เดิน แล้วก็เดิน แล้วกัน แล้วกัน อ่าเขาไม่สนใจเรานะครับ เขาไม่สนใจเราอือเขาไม่สนใจครับน้องๆ อุ้ยมาแล้วมาแล้วครับเขามาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขามาแล้วครับโอเค ว้ายไม่ได้เล่นนาน อืออือ อือ นี่แกบังอาจทำฉัน เอ้ย ผมก็ตายเขาก็ตายเขาทำผมก่อนนะครับอือ เขาไม่ได้เกี่ยวมาอะไรนี่เขาทำผมก่อนนะครับน้องๆน้องๆก็เห็นใช่ไหมครับอือ เขาลุมผมแล้วล่ะผมก็ไม่ได้เล่นนาน ล่าสุดสองลุมหนึ่งนะครับ สองลุมหนึ่งนะครับน้องๆอือเอาค้าง <laughs> ปิงถามซะงั้นสวัสดีครับกลัวไหมเราต้องกลัวไหมเอาแตกแตกหนึ่ง โอ้โหอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะขนาดไม่ได้เล่นนานนะครับเออ ไม่อยากจะโม้อะครับเออ ไม่ได้เล่นนานเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เออ ไม่ได้เล่นนานเราก็โหดเหมือนกันนะนี่เอาละครับตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับน้องๆโอเค เราจะไปเริ่มเกรียนกันเลยแล้วกัน โอเคเริ่มจาก เอ๊ะเริ่มจากตรงไหนดี นี่ก่อน อุ้ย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 เขาจะมาทำอะไรอุ้ยเขาตีเราครับเขาเปิดก่อนเปิดก่อนเขาเปิดก่อนเขาเปิดก่อนนะครับน้องๆอือ เอ้าเอ้า โอ้เอ้า มีคนจะเอากับผมด้วยครับมีคนจะเอากับผมด้วยครับน้องๆก็ดูดิครับ ผมแค่เป็นไก่เขาก็เอากับผมอะเออ
รู้สึกว่าเจ้าบ้านนี่จะเป็นสันนิบาตโรคอื้อไปซะแล้วอื้อ
เขาจะเอากับผมอะเออ ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะครับน้องๆถ้าผมอาจจะไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ความแม่นผมก็ ยังมีอยู่นะครับ เออ
ยังมึงยังไม่หยุด ถ้ามึงยังไม่หยุดกูจะร้องไห้แล้วนะ คำว่าอื้อของมึงอะกูเกลียดมากคำว่าอื้อมึงหยุดเถอะกูขอร้อง มึงจะอื้ออีกนักหนาไหมกูรำคาญกูดูมึงจนเบื่อหน่ายแล้วไอ้คำว่าอื้อ
Two thousand years later.
โอเค แล้วก็ จะไปเริ่มเกรียนจากตรงไหนต่อนะครับ ไปรับชมกันเลย อืม ดูเขาจะไม่สนใจเรานะครับ อุ้ยอุ้ยเขาตีผมอีกแล้วอือเขาตีผมอีกแล้ว เขาตีผมอีกแล้ว ก็ตีผมอีกแล้วครับน้องๆอือก็ต้องตายใช่ไหมครับ โอเค รู้สึกว่า โอ้โห you max level รู้สึกว่าเขาจะรู้เลเวลอะไรนะครับ โอเค เราทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเลย นี่ครับน้องๆเราก็เปลี่ยนเซิร์ฟมาเซิร์ฟใหม่แล้วนะครับ โอเค เราจะไปเริ่มจากตรงนู้นเลยแล้วกัน เห็นไหมครับ ด้านหน้าเรานี่เอง นู่น มีคนฟาร์มอยู่ โอเค เราจะแกล้งๆเดินเนียนไปเลยแล้วกัน ทีเดียน สวัสดีครับ ผมเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ อือ เขาจะทำอะไรเราหรือเปล่า อือ นืดเดินนืด เฮ้ยเขาดูท่าเขาจะไม่ตีเรานะครับ เขา auto click อยู่ก็ปล่อยเขาแล้วกัน เราจะไปหาแบบเราห้าวอะครับ เราอยากหน้าขมำอะครับน้องๆอื้อ เหมือนจะโม้เราอะ เราดูเยอะเกิน น่าจะโม้แล้วล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดูดิ เราเสพเยอะ
ให้หมด ผมว่า เป็นคนหนึ่งที่ช่วยอ่ะ ช่วยมันหมดไปไง
ด้วยด้วยวิธีไหนพี่
เสพไง
อ๋อวิธีเสพแล้วเราโยนทิ้งเงี้ยได้ไหม
ทิ้งไม่ได้เสียดายลงทุนแล้ว
อ๋อ แล้วแล้วนี่โดนมากี่ตัวกันเนี่ย
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะ
กี่กี่กี่ตัว
หลายวันไงหลายหลายวันรวมกันไง
อ๋อ
ครั้งแรก ครั้งแรกจะบอกว่าดูดนะครับ <laughs> อะไรดูด ตัดตัดตัด เอ้ย มีคนต่อยเราอีกแล้ว มีคนต่อยเรา เอ้ย นี่แน่ แกทำฉันก่อนนะ ฉันยังไม่ได้ทำใครเลย ฉันยังไม่ได้ทำใครเลย แกทำฉันก่อน รู้สึกว่า สเต็ปเก่าผมจะ เออ ขึ้นได้สักที แล้วก็ เฮ้ย เขาหวัดดี มิตรภาพนะฮะ มิตรภาพคือการหวัดดีฮะ <laughs> กดทีปุ๊บคือมิตรภาพนะฮะ สวัสดีนาย สวัสดีครับ สวัสดี นี่เลย หมุนตัวให้หน่อย หมุนตัวให้หน่อย อือ เนี่ยครับ มิตรภาพ เขา เขาหวัดดี เราก็หวัดดีกลับมาครับ อือ
Two thousand years later.
โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบายทุกคน
อะไรมึงจะจบแบบนี้ไม่ได้นะ ไอสัตว์ โอเคเอาละน้องๆหนูๆถ้าชอบก็กดไลค์กดซับให้ด้วยล่ะ ไปละบ๊ายบายโชคดี ไปละจ้า <laughs>